สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมออยล์ ชาแนลนะครับผม วันนี้พ่อแม่ก็ไปเก็บผักขี้เหล็กมานะครับ ได้มาหลายอย่างมากเลยนะ ได้ทั้ง โอ้ย ได้ทั้งยอดกระถินนี่ แล้วก็อันนี้กระถิน อันนี้กระถินอะไรแม่ อันนี้เขาเรียกว่ากระถินอะไร
ก็เม็ดมันไงลูก
อ๋อ เม็ดกระถินนะครับ แล้วก็ได้ตำลึงด้วยนะ ได้มากำมือนึง ได้มาเยอะมากเลยนะ มีแต่ใบอ่อนๆนะครับ
ใช่แล้ว
วันนี้แม่จะทำอะไรกิน
แม่จะทำแกงขี้เหล็กใส่หนังควายหนังวัว
อ๋อ แม่ทำเป็นหมูสามชั้นเหรอ
หรือหนู จะกินหมูสามชั้นเหรอ
หมูสามชั้นแซ่บกว่า
เหรอ
ผสมเลยได้ไหม
ได้ที่หน้าฝนได้เยอะเนี่ยให้พี่เขาดู ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย
นี่มีแต่ยอดอ่อนๆผมไม่ได้ไปด้วยนะ ผมอยู่บ้าน
<laughs>
นี่
ใช่ ช่วงนี้หาไม่ยากหรอกเพราะว่ามัน
หน้าฝน
หน้าฝนมันแตกอ่อนเลย เดี๋ยวเราก็จะ ทำแบบนี้แล้วก็จะเอาไปต้ม
เอาไปต้ม
เอาขมมันออก
อะไร ทำไมต้องเอาแต่อันอ่อนๆนะแม่ ทำไมต้องเอาแต่อันอ่อนๆทำไมอันแก่ถึงเอาไม่ได้ ฮะ
มัน ขี้เหล็กมันก็ต้องเอาเน้นอ่อนนั่นแหละลูกแต่ถ้าอ่อนมากมันก็จะเละไป เวลาทำกินเราก็ต้องเอาใบแก่ๆขึ้นมานิดนึงผสมกันหน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้ว่าแก่จน
อ๋อ
เคี้ยวไม่ได้ไม่ใช่นะเนี่ยแก่ๆอย่างเงี้ยไม่เอา
อ๋อ
แก่เขียวปีเนี่ยถ้าใบอ่อนมันก็คือมันจะเป็นเขียวอ่อนๆแบบนี้
แก่เหมือนแม่ป่ะ
แม่เขาเรียกว่าใบกำลังอ่อน
อ๋อเออใบกำลังแก่
ก็ดูดิ ดึงแบบนี้แหละ นี่เดี๋ยวเราก็จะไปต้มกัน
ดึงมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปต้มกันนะครับต้ม
สักสองน้ำต้มเอาน้ำขมมันออกนะลูก
เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยนะครับนี่ก็จะมีแกงขี้เหล็กนะครับ อันนี้ก็คือใบย่านางที่ผมขยี้ไว้นะครับ
ใช่เดี๋ยวแม่ไปกอง
เดี๋ยวแม่ไปกองนะ
เอาแต่น้ำ
แล้วก็พ่อหนุ่ยก็จะทำแกงไข่ผำนะครับอันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเป็นยังไง ก็ต้องรอกินนะว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อย
เชฟหนุ่ยจะทำให้กิน
เชฟหนุ่ยจะทำให้กิน เชฟหนุ่ยเป็นได้ทุกอย่างนะครับ
แต่เมนูหลักๆของแม่ก็คือจะแกงขี้เหล็กใส่หนัง
ใส่หนังควายหรือหนังวัวไม่รู้นะครับ
หนัง ใช่จะหั่นหมูสามชั้นไม่ใส่
อันนี้แม่ก็จะหั่นหมูสามชั้นไม่ใส่แกงไข่ผำนะครับ
แกงหำ
แหว บัวดี18 บวก
จักสิกินได้บ่ดู
โอ้ย
ใช่
บ่น่ารอด แม่เขาคือเชฟหน่วยเลยนะพูดเป็นได้ทุกอย่างเลยนะ
พ่อไม่เคยทำ มีแต่ย่าทำให้กิน
อ๋อ
อยากกินไงเห็นในตลาดเลยซื้อมาทำ
นุ่มเหม็นเคยกินแล้ว
ถุงละเท่าไหร่นะพร
20 บาท
20 บาทถุงเบลอเธอเลยนะดู
นี่20 บาท
ได้ครอบครัวใหญ่เลยนะเนี่ย
เอาใส่ถ้วยเอาใส่ถ้วยมันได้ไหม
มันคืออะไรพ่อหน่อย
มันก็เป็นสาหร่ายสาหร่ายน้ำจืดนี่นะเขาเรี
สาหร่ายน้ำจืด
ยกไข่ผำ
อ๋อ
แต่พวกนี้มันจะเกิดที่น้ำสะอาดทุกวันนี้มันมีฟาร์มเลี้ยงแล้วฟาร์มเพาะ
อ๋อ
หากินยากนะผมแบบเนี้ย
มันหาซื้อยากเหรอ
อืม
คนทำน้อย
คนทำน้อยแล้วคนทำก็ต้องทำเป็นด้วยนะครับ
หวานเททิ้งหมดเลย
อ๋อ
เอาใส่พริกแห้งได้ใช่ไหม
อืม
อะไรใช่ปะ
เอาพริกไม่เอาก้าน
อะไร พอปะ
เอาใส่หมดเลย
อู้มันเผ็ดเด้
ไม่เผ็ดหรอกแม่
อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะเผ็ดไม่เผ็ด
เครื่องเยอะอยู่ แม่เด็ดพริกเอาที่พริกสดให้พ่อเนี่ยพ่อจะทำเป็นลูกโดดอ่ะ
ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆพริก
พริกอีกไหม
ใครกินไม่เผ็ดก็
ก็ว่ามันน่าจะไม่เผ็ดนะแม่มัน
ได้เพราะ
ใส่พริกเพิ่มมา
อันนี้อีกเหรอ
เออก็หอมอีกใส่ลงไปนี่ อุ้ยสีเขียวไม่เอาไว้ใส่ลูกโดด พอแล้ว สีเผ็ดพอ
จะทำใส่หอมแดงลงไปนะครับ
ที่เรา
พักแล้วลูก
ที่พ่อตำไปเยอะนี่คือจะแบ่งทำสองเมนูไง
มีสองเมนูนะครับ
เครื่องเหมือนกันเหรอ
แกง
เครื่องมันจะเหมือนกันแต่แกงไข่ผำมันจะไม่ใส่ข้าวเบื่อ
พ่อก็แบ่งแยกใส่เอา
อ๋อ
เดี๋ยวทำนี่ก็จะตักออก
ใส่เกลือเพิ่มความนัว
ชูรส
ใส่ผงชูรสด้วยเหรอ
มันจะซึมเข้าไปในเครื่องไง
อ๋อ
สูตรอะไรวะ
อ้าวจริง
สูตรเชฟหน่อย
ใช่
ส่วนแม่ก็ตั้งหม้อนะครับนี่ อันนี้หม้อทำแกงขี้เหล็กใช่ไหมแม่
ใช่แล้ว
นี่ก็จะใส่น้ำยาใบยะนางลงไปนะครับ
นี่ไม่กรองละกรองแต่น้ำ
กรองมาแล้วเอาแค่น้ำนะใบไม่เอา
เดี๋ยวหั่นหนังก่อน
เราจะทำการหั่นหนังควายนะครับ
มา หั่นหนังหั่นภาพยนตร์ก่อน
สนุกไหม
น่าจะสนุกดูเรื่องนี้
<laughs> เหม็นๆนะ
มันก็เหม็นเหมือนเนื้อเหมือนหนังอะไรลูก
สรุปหนังวัวหรือหนังควาย
อืม
สรุปหนังวัวหรือหนังควาย อีหยังหล่น
น่าจะหนังควาย
แม่จะไปล้างเหรอ
ไปล้างก่อน
อ๋อล้างด้วย ละเอียดแล้วเหรอพ่อหน่อย
ฮะ
ก่อนละเอียดแล้วนะครับ เครื่อง
นี่เราก็จะแบ่งออก แม่เยอะไหม แรงวะ พ่อแม่พ่อไหมเนี่ย
ไหนของเขาต้องอยู่ในโคกนะ
นั่นแหละพ่อมาอยู่ในโคตรไม่รู้
ในโคกพ่อต้องถามพ่อว่าของพ่อนะซ้ำไหน
นี่แหละ
ของพ่อมันจะเยอะไปหรือเปล่า
ไม่เยอะ
อ่ะ ว่าโอเค
อันนี้ก็ของแกงขี้เหล็กนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มเป็นข้าวเบื่อไงแกงขี้เหล็ก
นี่ แล้วก็จะเพิ่มข้าวเบื่อลงไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของ ไข่แกงไข่พับอะไรนี่แหละ
ไข่ผำ
ไข่ผำนะครับ
ไข่พับ ไข่พับนะของออย
โอ้ย
พ่อใส่หมดเลยนะเนี่ยแม่ข้าวเบื่อเนี่ย
ข้าวผำนะครับ
อยาก
ก็ใส่หมดเลยก็กำหนึ่งอ่ะ
ใส่เบิดโลดมันหลายมันน้อยอยู่พ่อ
แล้วก็ใ
บ่หลายปานใด
ส่ข้าวเบื่ออีกกำหนึ่ง แล้วก็ตำให้มันละเอียดนะครับ
จะทำให้นัวแล้วก็เข้มข้น
ข้นเข้มข้นขึ้น
ให้เป็นตาแซ่บพี่
หนังดราม่า
ใส่หนังนะจ๊ะ
หนัง
แกงขี้เหล็กใส่หนังจ้า
จะใส่หมูสามชั้นก็ได้หนังก็ได้นะครั่บหมูธรรมดาก็ได้
ใช อันนี้มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันมันก็จะนัวๆหอมๆเหม็นๆ
นัวนัวหอมหอมเหม็นเหม็น <laughs> มาทุกกลิ่น
แต่เขาถ้าคนไม่กินเนื้อไม่กินอะไรเขาก็ไม่เอานะออย แต่วันนี้แม่อยากกินใส่หนังจ้า
ใส่หนังก็จะเป็น รสชาติก็จะโคลอฟิลนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยกับใส่หมูสามชั้น
มันจะมีกลิ่นไง กลิ่นเนื้อกลิ่นหนัง ใครชอบตอนใหญ่ๆก็หั่นใหญ่ๆชอบเล็กก็หั่นเล็กๆทำกับข้าวมัน
มันไม่ตายตัว
ไม่ มันมีสูตรตายตัวหรอกใครชอบอะไรก็ใส่ไป
ใส่ตามที่เราชอบนะครับ
อืม
พ่อก็ไม่มีสูตร
ไม่มีสูตร
พ่อก็สูตรมั่ว
อันนั้นก็สูตรของเชฟหนุ่ยโดยเฉพาะเลยนะ อร่อยไม่ซ้ำกันนะจำสูตรไม่ได้
อืม กินได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ๆ
คั่วนะครับ
ผัดเครื่องให้หอม
พ่อได้สูตรไหนมาวันนี้
สูตรจาก
สูตรโทรไปถามย่า
สูตรจากย่าเลยครับทำ
โทรไปถามย่าออยไง
ย่าทำอร่อยนะครับ
ย่าเคยทำให้กิน พ่อไม่เคยทำ
นี่เป็นครั้งแรกนะพี่ผู้หน่วยทำ
นี่เป็นครั้งแรกที่พ่อทำ
จะอร่อยไม่อร่อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่รสดีใช่ไหม
ตั้งแต่เมียใหญ่เป็น สาวมาดิเมียก็บ่เคยได้กินเลยจ้ะ
ย่าเคยกินไหม
บัว
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินไหม
บัว บ่เคยกินอีหลี
หัดกินพรุ่งนี้ดีกว่า
พอแล้ว
ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ เพราะว่ามันถ้ามันไม่อร่อยเดี๋ยวมันจะเสีย
เฮ้ยระดับพ่อ มันอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยอยู่แล้ว จะผัดหมูให้สุกนะ
หมู ปลาเขียวก็ใส่มัน
ส่วนแม่ก็จะทำแกงขี้เหล็กนะครับ แต่ละคน คนละหนึ่งเมนู
อ่ะเอาไป
ดูกันว่าแกงของใครจะอร่อยกว่าระหว่างของพ่อหนุ่ยกับของแม่
จ้า
มาผัดเครื่องผัดหมู
ต้องถ่ายสองหม้อเหมือนกันนี่ก็จะใส่เครื่องลงไปนะครับ ส่วนผมก็จะเป็นคนเป็นตากล้องนะครับ
ใส่เครื่องที่พ่อหนุ่ยตำให้แกงขี้เหล็ก
ใส่เครื่องคุณหน่อยตำให้ครับ
เอาน้ำ
น้ำมาใส่เงี้ย
ตายแล้วพ่อ
เราจะได้เอาหมดเลยนะ
เสียดายเครื่องมันไงแต่ได้ต้องเฮ็ดจังซี่
ใช่แล้ว
มันเดือดแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นก็ใส่หนังเลยที่หั่น
เดือด
ทำกับข้าวอร่อยก็จะประมาณนี้แหละ
กับข้าวอร่อยก็จะจาม แล้วถ้าไม่จามอ่ะพ่อหน่อย
อืม
แล้วถ้ามันไม่จามมันจะไม่อร่อยเหรอ
มันเป็นเครื่องแกงมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เอามาผัด
ใช่
แล้วก็ใส่ขี้เหล็กลงไปเลย
ใส่พริกลงไป ไม่ได้ใส่ทั้งน้ำแข็งเลยเหรอ
นี่มันที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าแช่ช่องฟรีซไว้นะทุกคน
แค่ต้องฟิต
มันจะได้กินหลายครั้งนะเพราะว่าเยอะมากที่ได้มาวันนั้น
เยอะเยอะเยอะแบบเยอะมากๆก็มีแต่ใบอ่อนๆ
นี่ แม่ก็ใส่ลงไป
นี่ใส่ลงไป
ทำได้ประมาณ3หม้อใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
สามหม้อใหญ่ๆนะครับ
โอ้ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่แม่ทำขายแล้วเนี่ย ถ้าแม่มีเวลานะ
เรากลับไปอยู่บ้านนอกก่อนเดี๋ยวทำขาย เดี๋ยวลูกพาไปถ่ายคลิปทำขายเอาไหม
โอ้ย
มันก็จะเป็นเม็ดเม็ด
เหมือนเป็นหอยอะไรสักอย่างนะเอ๊ะไม่ใช่เหมือนเป็นไข่อะไรสักอย่างอ่ะ
ใช่มันไข่ปลา
อ๋อใช่เหมือนไข่ปลานะ ใส่ลงไป
พอไหม เยอะยังวะ
ไม่รู้
กี่ก้อนแล้วเนี่ย
หอมแกงไหนเป็นแกงไหนไม่รู้เนี่ย ตากล้องตามไม่ทันนะ นี่ขนาดตากล้องไม่ได้ทำกับข้าวยังหันกล้องตามไม่ทันเลย
พี่ๆที่ดูก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
ไม่ใส่ผักอีตูมี
ใส่หน่อยเนาะ
อาจจะดู
ใส่อีตูต้นหอมพอละ
เวียนหัวนิดนึงนะ
ที่เหลือก็แช่ช่องฟิตไว้ค่ะกินได้อีก3
ใส่ช่องฟิตไว้
คนดูจะงงไหมเนี่ยออย
ทำได้อีก3 หม้อ
คนดูจะงงไหมเนี่ยทำพร้อมกันสองอย่าง
โอ้ย ไม่งงไม่เหลือ
วันนี้พ่อกับแม่แข่งกันไงว่าใครจะทำอร่อยกว่ากันวันนี้
แข่งกันนะส่วนผมก็เป็นทั้งตากล้องเป็นทั้งนักชิมนะครับเดี๋ยวมาดูกันของใครจะอร่อยกว่า
พ่อใส่อันหัวหอมอยู่ป่ะ
นี่
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
พ่อหน่อยเดือดแล้วนะ
ลงไปนะให้มันเดือดให้หมูมันสุก
ใส่
ใส่หัวหอมมันสุกช้า
ไม่ใส่หัวหอมลงไปให้พ่อหน่อย
พ่อใส่ด้วยเหรอ
ใส่ใส่
ใส่เดี๋ยวคนละเมนูช่วยกันได้ด้วยเหรอ
อืม
ทำแข่งกันไม่ใช่เหรอ ใส่หัวหอมลงไป
ใช่ ช่วยเหลือกันไงช่วยเหลือกันไป
ช่วยกันไป
ใส่หอม
แต่
เอี่ยงนะพ่อ
พออีตูเด็ดเอาแผลมัน
อื้อแต่สั่งเนาะ พ่อมึงนี่
นี่ก็เดือดแล้วนะ อันนี้แม่ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
ใกล้ละเหลือแต่ปรุงจ้าแค่นั้น
ของแม่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ปรุง
นี่
นี่หน้าตาน่ากินมาก
ยั่ว
มากินกันเด้อ
เหลือปรุงแล้วก็ใส่ต้นหอมกับใบแมงลักหรือเรียกว่าผักอีตรู
ต้องผักคุณตู่
ทีนี้แม่ก็จะมาปรุงแกงขี้เหล็กก่อนนะเดี๋ยวให้พี่เขาดูปรุงแกงขี้เหล็กก่อน
ก็จะใส่น้ำปลา
ปลาร้า
ปลาร้าพูดผิด
ใส่ปลาร้าลงไป
<laughs> อันนี้ก็เป็น ไอปลาร้านี่มันต้องใส่อยู่แล้วใช่ไหมแม่แกงขี้เหล็กอ่ะ
ใช่
แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลาหน่อย ปรุงอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจืดก็ค่อยเติมเอา
ใช่แล้ว
น้ำปลาไหนแม่อันนี้ทำไมมัน
แม่ยังไม่ได้ใส่ เกลือ
ไม่ใส่น้ำปลาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เกลือก็เพิ่มความนัวนิดนึง
ของพ่อก็ใส่นะของพ่อก็ใส่น้ำปลาเหมือนกัน
ใส่ปลาร้า
เอ้ยปลาร้าพูดผิด
น่ะเห็นไหมมีเพื่อนลูกแล้ว
อันนี้ก็ส่วนของป้าหนุ่ย
นี่ก็ส่วนของข้าวหน่อยนะครับใส่ลงไปเกือบทัพพีหนึ่งนะแต่ไม่ถึง
ใส่ไปหัว
ใส่ลงไป
น้ำพอไหมวะ
พอ
แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้ใส่ มันจะเป็นแกงแบบไม่
กลับมาของแม่
ใส่รสดีลงไป
รสดีนิดนึง
รสดีนิดนึงแล้วก็ใส่
ผงชูรส
ผงชูนัว
ผงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หมากเลียนเด้อ
ใช่ใส่มากเกินก็เลี่ยน แต่บางคนก็ชอบมันก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนั่นแหละลูกเราว่าใครไม่ได้
ขึ้นอยู่กับริมฝีปากคนทำนะครับ ถ้าเขารสชาติเขาติดแบบไหนเขาจะทำแบบนั้นละ
ต้มขาดไปทุกอย่าง
นี่ของพ่อหน่อยว่าน่ากินไม่แพ้กันนะครับ
ขาดเลยวะ
ของพ่อมึงขาดอะไรรู้ไหม
ขาดละ
ขาดความอร่อย
เริ่มมีการพูดขู่กันแล้วนะ กับหมู ใส่อะไรลงไปนะ
ชูรสเนี่ย
ผงชูรส
แม่ก็จะ
ทางนี้ใส่อะไรอีก
ตัดน้ำตาลนิดเดียว
ตัดน้ำตาลนะครับ
นิดเดียวนะ
นิดเดียวแค่ตัดฝั่งนี้ใส่ปลาร้าอีก
เดี๋ยวพ่อชิมกัน
ชิมกันชิมกัน
ตอนนี้ปรุงแล้วปรุงอีกจ้า
ฝั่งนี้ชิมได้แล้วนะ
เอายังไม่ได้ใส่อันไข่หำไข่หึม <laughs> คือซิมนะ
ไม่มันต้อง ปรุงเนี่ยแล้วก็ใส่เพราะว่าไอ้ตัวนั้นใส่มันจะไม่ได้
ใส่
ใส่แล้วมันก็จะได้อันนี้เลย
มันบ่ต้องต้มดนแล้วพ่อ
ไม่ต้องต้มนานแค่ให้มัน
อ้าวของแม่ก็ชิมแล้ว
น้ำมันจะน้อยไหมวะ
ไม่รู้ ก็จะใส่ไข่พับไข่ไม่ใช่
ไปเลย ไข่ผำ
ไข่พับนะของบอย อันนี้ไข่ผำจ้า
ห่วย ไข่พับลงไป
ของออยไข่พับเหรอ
ของลูกตั้ง ไข่พับลงไปนะครับ
พ่อมันไม่ต้องต้มไว้อีกเหรอ
ก็ต้มให้น้ำเดือด
โหหน้าตาเขียวปีเลยของพ่อ
เหมื
แต่รู้สึกว่า
อนตะไคร่ขึ้น
มันไข่ผำมันจะน้อย
แม่ลองชิมดูดิ
เดี๋ยวบอกฉัน
ลองชิมดิ
ยังบ่ได้
<laughs>
แม่กินบ่กล้ากินแม่บ่เคย
ขอแม่ชิมแล้วเป็นไง
เดี๋ยวแม่ชิมก่อน
ชิมมาชิมมา
แต่มันจืดไปนิดนึงเดี๋ยวแม่เติมน้ำปลาเลยของแม่
เพราะเดี๋ยวก็ใส่ไข่พับลงไปอีกนะ
ไข่ผำนี่ล้างแล้วนะ
ล้างน้ำ
ก็ล้างแล้ว
ช่างเปิดเลยนะ
รอให้น้ำเดือด
คุณแม่จะชิมแล้ว ดูกันว่าจะแซ่บหรือบ่แซ่บ ชิม
โอ้โหอ่อนดีมากเลยออย
ชิม น้ำ เป็นไงบ้าง
อืม ได้
ได้แล้ว
เพิ่มเค็มอีกนิดนึงก็ได้แล้ว
เพิ่มเค็มอีกนิดนึงก็จะไปใส่น้ำปลาชัว
โอเคก็จะใส่หอม
ใส่หอม
นี่ต้นหอมเรียกแบกไปแล้ววะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ผักอีตู
อ๋อผักอีตู
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย
หรือเรียกว่าใบแมงลัก
ของพ่อหน่วยเสร็จแล้วนะครับนี่
ปิดแก๊สเลยนี่คือเรียบร้อยแล้ว
ปิดแก๊สเลย
ของพ่อซิมแล้ววะแซ่บแล้ววะ
เดี๋ยวค่อยปรุงอีกทีหนึ่ง
เป็นรสจังไดเนาะกู ฮะ เป็นรสแนวไหนเนาะออย
หนึ่งชิมชิมแล้วชิมแล้วชิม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  มีพ่อหน่วยกล้าชิมอยู่คนเดียวคนอื่นไม่กล้า งับ เป็นไงบ้าง มีการชิมอีกรอบนึง
ขาดอะไรพ่อ
น้ำปลานิดนึงตัดเค็มนิดนึง
ของแม่ก็เสร็จละอร่อยนัวแซ่บเวอร์แล้วก็ใส่
ใส่ ผักอีโตหรือเรียกว่าแมงลักนะครับ
กับต้นหอมแค่นั้นแหละ
มาแม่ชิมให้ดิ
แป๊บนึงขอปรุงของเมียก่อน
แต่พ่อมันก็แบบ
เสร็จ
มันอันนี้เยอะเกินไง
ทีนี้ก็
น้ำมันเยอะเกิน
ใส่ผักลงไปแล้วก็แม่ก็จะปิดแก๊สเลยเพราะของแม่ได้แล้ว
เสร็จทั้งคู่แล้วนะครับ ทำเสร็จกันทั้งคู่แล้วนะ
นี่
นี่
หอม
หอม
แล้วก็ปรุงรสแม่ก็ได้ละปรุงรสก็
ปรุงรส
แซ่บละพอละ
work ของแม่ work หมดทุกอย่างแล้วนะ
ปิดแก๊สเลยอร่อยแล้วไปดูของพ่อหนุ่ยต่อเลย
ของพ่อหน่วย work หมดทุกอย่างยัง
พ่อก็โอเคแล้วออยชิมดู
โอเคแล้ว
เอาก็ชิม
เอาหมูมาเลยก็ได้ตักเยอะๆนี่เดี๋ยวชิมเยอะๆนี่เดี๋ยวมันไม่รู้รสชาติ มันไม่ออยมันไม่นี่
<laughs>
อันนี้ก็ครั้งแรกของลูกชาย
ถ้าออยกินออยจะติดใจ
คล้ายๆอ่อม
ก็แกงอ่อมเลยมันก็
เหรอ
ก็แต่มี
เป็นแกงอ่อมเลย
รสชาติของไข่ผำอยู่ไงรอบนี้ได้ถูกแล้ว
มันจะเป็นเม็ดเหมือนไข่ปลา
นี่มันไข่ปลาเพิ่มความ
เหรอ
กรุบในปาก
กรอบกรุบๆในปาก
มันอร่อยไหม
เฮ้ยถ้าถามอร่อยไหม
ให้แม่ชิมดูเพราะว่าอร่อยนะ
มัน คือมันแซ่บเลยนะ
เออ
ใครไม่เคยกินก็ลองไปทำกินดูนะคะ
แต่มัน
ชิมไหม
อันนี้ไปหน่อยหนึ่งมันต้องข้นกว่านี้นิดนึงคือต้องใส่ไข่ผำเยอะ
เฮ้ยนัว
มันคล้ายอ่อม
เออมันคือออมเลยอ่ะแต่มันนัว
อ่ะมันก็แกงอ่อมเลย
เดี๋ยวขอชิม
พ่อวิน พ่อมันนัว
หมูด้วย
อร่อยไหมล่ะ
มันนัวผงชูรสหรือเปล่า
ไม่ มันอยู่ที่ฝีมือทำ
นี่ครับก็
ไม่เสียดายน่าจะใส่ให้หมด
อันนี้คือสูตรจากพ่อหน่วยนะเวลาชิมต้องชิมหมูด้วย
ใส่หมดไหมแม่
นัว
ต้องให้ทิ้งแล้วนะ
พ่อมาซิมแกงขี้เหล็กน้ำดูแซ่บยัง
อร่อยอันนี้
อร่อยไหม
ผ่าน
นัวน่ะ อุ้ยแม่เพิ่งเคยกินอร่อยนะ
เคยกินเหมือนกันครั้งแรก
ได้อยู่ได้อยู่ ส่วนแกงขี้เหล็กแม่นี้ไม่รู้จะเป็นยังไง พ่อมึงต้องบอกว่าจืดอีแน่เลย
ตอนนี้พ่อหน่วยเต็ม10ให้ไป
11
10 10 10เลยให้10เลย
ไม่ให้11เลย
รสชาติค่อนข้างลงตัว
นี่ก็หนัง มาห่อนบ่
ได้แล้ว
นัวนั่นบ่
ยังไง ขอชิมด้วย ลูกยังไม่ได้ชิมเลยนะ
<laughs> ห่อน
ของพ่อหน่วยก็ให้10เต็ม10นะครับ
ก็เหรอ แต่น้อยกว่าพ่อนิดนึง
ชิมแล้วนะ ก็ รสชาติใช้ได้นะแต่ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินขมเท่าไหร่
ใช่มันจะขมปลาแรมปลาแรมเลย
มันจะขม เป็น
แกงขี้เหล็กมันจะติดขมหน่อย
แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบกินแกงขี้เหล็กจริงๆก็ถือว่าอร่อยเลย
ๆคนที่เขาชอบกินนะ
ชิม คนที่เขาชอบกินอ่ะอันนี้ก็
อันนี้หนูกินหนังเลยดิเออ
สู้ผ่านหนึบๆอร่อย
นัวไหม
ได้แล้ว แต่ผมให้8แล้วกัน2 คะแนนคือความขม
หรอ ของมันหนุ่ยอร่อยกว่า
ใช่
อันนี้ของ
ของหน่อยไม่ขมไง รสชาติ นี้พ่อกับแม่ผมก็เอาแกงขี้เหล็กกับแกงไข่ผำมาฝากนะครับ ใครที่อยากลองทำตามดูก็ลองทำตามก็ได้นะครับแกงขี้เหล็กก็จะสามารถประยุกต์ใส่ได้หลายอย่างนะใส่หมูก็ได้หรือหมูสามชั้นก็ได้หรือหนังควายก็ได้นะครับหรือหนังวัวนี่แหละไม่รู้เหมือนกัน รสชาติเด่นของมันก็คือขมๆนะ ลองทำตามกันได้นะครับส่วนแกงไข่ผำที่ใครยังไม่เคยทำกินนะรสชาติมันจะคล้ายอ่อม อันนี้ก็แนะนำให้ไปลองทำกินดูนะ
อันนี้ก็ครั้งแรกของเราเลยนะ
นี่ก็ครั้งแรกของผมเลยนะผมรู้สึกว่ามันแบบ อร่อยมากอะจากอ่อมปกติเหมือน อร่อยขึ้นอีกอะ up level นั่นแหละก็เพิ่มความกรุบกรอบนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวผมด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ